안 해요. 그래서 여기 저
โอ
부동산 그 자금이 다 들어와가지고 거의 다
้ มาค่ะ
예비 사람 그 맡기는 거예요.
มาค่ะท่านผู้ชม
맞게 맞게. 죄송합니다.
กำลังเดือดผุดๆเลยอ่า <laughs> ยั่วยั่วค่ะยั่ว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 ก่อนเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ
날씨로 보기에는 관광지로 괜찮은데 관광 손님이 별로 없어요. 여기
เข้ามาชมกันเร็ว กองทัพเราต้องเดินด้วยท้อง
여기 도로가 좀 되면 좀 나을까 모르겠는데 사실
เพราะฉะนั้น ตามโปรแกรมของ เราเนี่ย
영도보다 이쪽이 더 좋을 것 같은데
พอลงเครื่องที่สนามบินกิมแฮคือ ที่ปูซานแล้วนะคะ
영도는 엄청난 개발돼가지고
เราก็จะมุ่งหน้ามาที่เมืองโพฮังก่อนอันดับแรก
지금은 다 할인하고 있더라고요.
ใช่ไหม
어.
จากสนามบิน
영도도 뭐 블루부터 도로인가 그게 자체요.
กิมแฮ มาที่โพฮังใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงกำลังดีเลยทุกคนเพราะว่ามันเหมือนเราได้หนึ่งงีบ
해놨거든요. 관광
เหมือนเติมพลังอะ <laughs> เหมือนชาร์จพลังชาร์จแบตพอมาถึงปุ๊บเราก็ทานข้าวกันก่อนนะคะเมนูนี้ชื่อว่า
몰라.
เทจิ
그럼 나 보고 말해줄게.
ทูรูชิกิ <laughs> เทจิทูรูชิกิก็คือเป็นหมู
아, 그리고,
นะคะเขาเรียกว่า
예. 아, 끊어봐.
ต้มกับคล้ายๆแกงกิมจินะแต่ว่ามันจะไม่ได้แกงกิมจิเป๊ะๆเพราะมันจะมีเครื่องผักอย่างอื่นด้วยนะคะแล้วร้านเนี้ยเป็นร้านที่อร่อยมากแล้วมามามาเมืองนี้ต้องมากินร้านนี้ให้ได้คนเยอะมากนะจะบอกคนเยอะมากนี่เราแอบเข้ามานั่งในห้องให้มันเงียบๆหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องใช้เสียงไงนะคะเขาจะเสิร์ฟมีผักสดเสิร์ฟมาให้ดูผักเขาแบบสดกรอบมากเลยอ่ะใครที่ชอบแบบว่าทานแบบห่อผักนะ
안 해? 아, 외국은 많이 가려고.
สดกรอบมาก
예.
นะคะเครื่องเคียงก็เสิร์ฟเยอะดูสิมีกิมจิมีมีแฮมด้วยนะ ถั่วงอกหัวโตโอเด้งแตงกวาแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆจ้าว้าวนะคะคือใครมาโปรแกรมนี้ท่านจะได้ทานเมนูนี้อันนี้คือเมนูจริงๆที่อยู่ในโปรแกรมเลย
예? 이 코로나 때문에 여권제도를 안 만들었잖아요.
เมนูจริงๆที่ อยู่ในโปรแกรมเลยค่ะ นะคะเห็นแล้วน่าทานใช่ไหม
해외하고 연계돼서
เออตอนนี้กำลังจะเที่ยงพอดีที่นี่ก็คือประมาณเที่ยง
여권을 만드는데,
ครึ่ง
이거, 이거
นะคะอุ๊ยขอโทษทีเอาใหม่ตั้งใหม่ก่อน
지방자치제마다 다르겠지만, 줄이 오십 번이야.
ก็คือประมาณเที่ยงครึ่ง
번호 뽑았더니, 예?
ก็คือพอดีเป๊ะเลย กับเวลานะคะ
아, 그래.
ปกติก็จะใช้เวลาเดิน
날짜가 이제 여권 지났으니까 이제 내려놔야 되잖아요.
ทางจากสนาม บินมาที่เนี่ยประมาณสองชั่วโมงอย่างปะทูออกมาช้านิดนึงเพราะว่า
그러니까, 아, 제가 사진을 찍었는데,
ออกมาตอนสิบ โมงแต่เครื่องอะลงตั้งแต่แปดโมงแปลว่าถ้าเกิดสมมติว่าท่านมาเองใช่ไหมทัวร์ของเรามาเนี่ย
아, 이, 제, 이 재보더니, 아, 사진이 안 맞는다는 거야. 사진 찍어봤는데, 아, 다시 찍었어요.
ลงเครื่องแปดโมงประมาณเก้าโมงก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมออกเดินทางออกเลทหน่อยเก้าโมงครึ่ง
아니, 머리가 이마가 나와야 되고,
มาถึงสิบครึ่งสิบเอ็ดครึ่ง ทานข้าวก่อนที่จะเริ่มท่องเที่ยว
이빨이 나오면 안 돼요. 그리고 정면으로 찍어야 돼요, 여권 사진은.
กัน นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันดี
그 얘기했거든요.
กว่าทุกคน
근데 센치 수가 안 맞는다고.
นะเมนูนี้ทานอย่างไร
그 에 어컨 사 실 보 통 이만 원에서 이만 오천 원이거 든요.
หิวใช่ไหม
주 차 자리는 만 원이지만
อุ้ยคือแบบ เราจะตั้งกล้องยังไงให้ทุกคนได้แบบว่า
그 형 역 할이 면
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
한 달 이틀 동 안
อันนี้เป็นเมนูที่นะคะเวลามาทัวร์ก็คือได้ทานด้วยกันจริงๆเลย
바 로 해가 뽑 았 예. 그, 그 사람이 그렇게 많아요.
คือตรงนั้นนะมันเห็นคุณเกาหลีโต๊ะข้างๆ
그리 고 이제 지방자치마다 다르겠지 만 밤에도 해 요.
เกรงใจเขา นะคะ เพราะเกาหลีเนี่ยเขาเรื่องแบบห่วงหน้า
수요일 하고 목 요일은 밤 여덟 시까 지 해요.
เป็นเรื่องสำคัญมาก
직장인 들. 음.
เดี๋ยวจะให้ดู โอ้โห
와, 그래서 내가
หมูเขาคือแบบ
지금 아까 얘 기하셨잖 아 요.
หมูเขาคือแบบเด้งมากทุกคนเด้งมาก
해외 로 간 다 고. 해외로 아,그 래 서 이렇게 사람이 많은가 보 다.
นะคะปกติเนี่ย จะไม่ทานผัก
국 내로
แต่ว่าวันนี้เพื่อทุกคน
가면
เราจะทำให้ดูขอเป็น
응? 더 비 싸니까.
เล็กๆหน่อยได้ไหมอันเล็กๆไหมเล็กๆเล็กอันนี้ละกัน
예. 저 이제 맘 먹고 이 년 동안 삼 년 동안 못 다닌 거
นะคะเพื่อทุกคนจะทำให้ดูว่าเวลารับประทานรับประทานยังไงหมูนี่นี่
모았다가 그 냥 이 박 삼 일, 사 박 오 일 뭐 가면 되잖아.
หมูวางใช่ไหมแน่
동남아.
เครื่องเคียงเอาอะไรอีกกิมจิเขามีกระเทียมสดให้ด้วยนะใครชอบทานกระเทียมสดนะ
내일 못 가.
เขามีกระเทียมสดให้ด้วยอ่ะกิมจิใส่มา
돈도 많이 안 나올 텐데 한번 타야지.
อ่ะแฮมใส่มาแล้วก็ถั่วงอกใส่มาใส่ถั่วงอกลงมาด้วยใส่อะไรอีกใส่อะไรอีก
예? 아니요.
แตงกวาใส่มาด้วยนะคะ
저 왔습니다. 예. 아, 식사로 왔습 니다.
พอก่อนนะ
예, 말씀
เดี๋ยวคำมันจะใหญ่จนเกินไปนะคะแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อยังไงต่อคะ
예. 예.
อ่ะ
난 보고 전화 드 릴게요.
ใครคิดว่าคำนี้
예.
เราต้องเป็นคนเกาหลีนะคะเพราะฉะนั้นจัดไปค่ะ
그 내용은 좀 적어 주셨나요? 예.
อื
예, 알 겠습니다.
ม
예.
ดีมาก
요즘은 그 저기 커피숍 크게 지어놓은 게 최고예요.
ดีมากเลยทุกคน
그렇죠?
ถามข้าวหนึ่งคำ
일단 크게 지으면 사람들이 와요.
อือหื
땅 넓고 그 앞에 정원도 넓고 주차장도 넓고 하면
อ อร่อยมาก
지금 삼만 대 차가 나와요.
ก็บอกว่า
희 한하 게.
그 게 어떨 때는 이야기 들어보 니까
หมูเขาอะ
스타 벅스 가 상권 살린다고 그래요.
ดูน้ำซอสเขาดิ
네, 많이 살려냈어요. 예, 많이
อืมดูน้ำซอสเขา
나는 커피 먹어도 뭐 무슨 말씀이 뭐
ถึงไม่กินห่อผักนะกินแบบ
다르다고 그래.
요 즘은 커피 먹 으려면 기본 칠, 팔천 원이니까 저기 커피
กับข้าวสวยนะ ดูสิ
필름 면세점 롯 데 갈 거 죠?
빵 끓일 때 하나씩 팔 거든요.
필 름
밖 보다 더 나옵니다.
อือหือ
롯데? 알겠다. 우리 청하시장 끝나면 어디 가요, 그 다음에?
ดีมากทุกคน
아 근데 난 그게 상권을 살린다 그 래가지 고
คือแบบ หมูนุ่ม
어,
หมูนุ่มแล้วก็
청하 시장. 이자 도 착했어요?
ซอสเขาอะเจ้มจนซอสเจ้มจนมากกิ
밥 먹어요, 이제. 네.
식 당보 다도 오히려 그게 더 잘 되더라고요.
มจิเจ้มจน
그 바닥장도 더 잘 되 고.
เนี่ยดูโอเด้งเขานะ อันนี้เรียกโอเด้งใช่ไหม
이제 옛날 다방이나 뭐 커피숍 그런 거 생각하는 게 아니고 완전히 문화가 그냥 달라졌 잖아요.
ดูโอเด้งดูโอเด้ง อืม โอเด้งแบบ
젊은 애들.
ปกติโอเด้งสีจะซีดๆใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเขาทำแบบ
뭐 옆 에 뭐 어디 가면은 그냥 논 한가운데 딱 차려놨는데도
เข้มข้นอะ อื
벌목을 하다거든요.
ม ดีมาก
예, 일단 뭐
คุณเกาหลีค่ะคุณมาเข้ากล้องดิฉันเองนะ
커피도 마셔야 되지만 뭐 케이크도 맛있게 하고 중간에 넣어보는 가고 차대거든요.
อื ม หมูเด้งก็คือดีมากทุกคน
다
ไม่เชื่อค่ะ ต้องไปชิมด้วยตัวเองมาค่ะ
그 건물도 대충 뭐
อันนี้คือยั่ว
칠도 안 하잖아요, 그냥.
กินยั่วเพื่อให้ทุกคนต้องมาเองนะคะ ก็เมนูนี้เป็นเมนูมื้อกลางวันของวันแรก
그렇게 해놓으니까
ที่มาถึงมื้อเช้าเนี่ยนะคะ เราจะไม่ได้มีเสิร์ฟใช่ไหม เพราะฉะนั้นมาถึงที่สนามบินนะคะ อยากทานกาแฟ ใครอยากจะไปหาของกินในมินิมาร์ท ก็คือออกจากตมรับกระเป๋าแล้วรีบออกมา ก็จะมีเวลาแบบว่าหาของกินรองท้องสักนิดนึงนะ หลังจากนั้นเราก็นั่งรถนะคะมาที่เมืองโพฮัง
아 저요? 저
ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง
백번에 똑같습니다.
จริงๆก็ไม่ถึงสองชั่วโมงดีหรอกอันนี้ปะทูออกมาช้าด้วยนะ
안 되는 사람은 안 돼.
คะ
그것도 운이 있어야 되는 거죠.
มา ถึงแล้วก็มีแวะระหว่าง
운,
ทางด้วย
운이 제일
맞아요.
นะ เพราะว่า คนละขับเนี่ยเราต้องแวะเติม
운이 따라야 돼요.
신해철이 그랬잖아요.
พลังนิดนึง
이 세상은 운입니다.
พอมาถึงที่นี่เราก็จะพาท่านทานข้าวกลาง
그럼, 운, 운.
실력 그런 게 없습니다.
วันเลย ด้วยเมนู
야, 운, 운이 따라야 되지.
นี้นะคะ ทูริชิกี
야, 어거지로 잘 안 된다 하잖아요.
เป็นเมนูหมูนะ เป็นหมู
뭘 운입니까?
ขลุกขลิกขลุกขลิกอยู่ในน้ำ
아,
노력이 있어야지.
ซอสแบบ
구십구 퍼센트 운이고 그 남은 노력이에요.
น้ำซอส เป็น เป็นรสชาติเฉพาะตัวของที่นี่นะคะ หลังจากนั้นก็จะให้ทุกท่านได้เดินเล่นถ่ายรูปในตลาดชองฮา ตลาดชองฮามันก็จะเป็น
단장님은 부지식한 거야.
จุด
노력으로 구십구 퍼센트더라?
เหมือนเป็นฉากถ่ายทำซีรีส์เรื่องโฮมทาวน์ชาชาชา
운, 운도 좀 따라야지.
มันก็จะมีตัวคาเฟ่ที่เป็นสีเขียว มีรูปปั้นปลาหมึก
그 뭐지 그 바둑이 운 기사도 있다고 그런 이야기.
แล้วก็มีร้าน ร้านขายของชำโพลา แล้วก็มีร้านที่ของพระเอกอ่ะ
노력도 있지. 왜냐면 노력을 해야
ของหัวหน้าวงอ่ะ ที่แบบขายเครื่องไม้เครื่อง
뭐, 뭐, 태권도 금메달을 따던 뭐를 하던 뭐 노력이 있지.
มืออะไรต่างๆนานา ก็ คืออยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดเลย
있야. 사법고시를 패스하던,
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทานข้าวเสร็จ
있겠지만.
ใครทานเสร็จก่อนก็คือออกไปถ่ายรูป เพราะว่าร้านอาหารน่ะมันอยู่ในตัวตลาดชองฮาทั้งหมดเลยนะคะ ใครอยากจะนั่งทานเรื่อยๆ ออกไปถ่ายรูปนิดนึง ก็แล้วแต่ใครเป็นสายถ่ายก็รีบทานแล้วก็ออกไปถ่ายรูป เดี๋ยวป้าทูทานข้าวเสร็จก็จะออกไปไลฟ์สดด้านนอกให้ดูว่าเออข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรที่น่าเที่ยวมากนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นโปรแกรมแรกของเรา
매일 거 먹으러 거지?
วันนี้รอติดตามนะเพราะว่าจะพาเที่ยวแบบตาม
거기서 막 한 거.
โปรแกรมเลยเหมือน
매일 거 보러 거지? 어,
ได้ on bus on tour ด้วยกันเต็มเต็มหนึ่งทริปเลยนะจ๊ะ
어. 하는 생각하고 쇼핑만 사탕이 할 거라서 그 생각해?
ฝากซื้อหนึ่งถุงกลับไทย พี่ฟาลีเอาไหม จะห่อใส่ถุงยังไงล่ะ
음,
ต้องมากินเองแล้ว
어?
นี่จินตนาการว่ากินอยู่กับปลาทูด้วยนะ
아니, 없잖아.
ใช่ค่ะ
음.
มันต้องจินตนาการตามว่าเราทานอยู่ด้วยกัน โอ้โห แล้วแบบ ขนาดเห็ดเข็มทองอ่ะ
걔, 걔도 언제 가세요?
잠시만요.
จิ้มน้ำ
다음 주에.
จิ้มน้ำมันยังอร่อยเลยอ่ะ
이십일, 이십이, 이십삼.
네? 돼지찌개를 주세요. 네.
네.
돼지찌개 네 개 먼저 나와요.
삼 일, 삼 일.
예.
นี่นี่ คนเต็มร้านเลย นี่ขนาดแบบเราหนีจากข้างนอก เพราะข้างนอกคนแน่นมาก หนีจากข้างนอกมานั่งกินในห้องเนี่ย ก็ยังมีแบบหนุ่มผู้ชายตามอ่ะ ผู้ชายยังตามมาอีกอ่ะนะคะ
어이구.
อือหือ
예?
ทุกท่านเมนูนี้อร่อยมาก
네 개, 네 개 시키면
อร่อยจริงๆ
아니,
อือหื
왜, 왜, 왜 안 되지?
อ
사장님 공깃밥 하나랑
예, 제, 제가 해드릴게요.
<clears throat> 반찬 좀만 주세요.
예, 공깃밥 하나요?
네.
잠시만요.
เด็กเสิร์ฟน่ารักด้วยอ่ะ
아, 그래요?
น้องน่ารักจังเลยพี่เอ๋พี่เอ๋เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดินผ่านนะเดี๋ยวต้องสั่งอาหารบ่อยๆละ
나가겠나
เพราะว่าคนเสิร์ฟน่ารัก
가스 바꿔드릴게요.
아, 이거 없는 걸로.
นะคะ
예, 반찬 어떤 거 드릴까요?
เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวต้องแบบว่าสั่งอาหารเรื่อยๆสั่งอาหารเรื่อยๆต้องรีบกินกินหมดน้องจะได้มาเสิร์ฟเอ้ย
더 끓여야 되는 거 아니, 아닌가?
อร่อยตรงเนี้ยแหละดีต่อใจสุดๆเลยพี่เอ๋เห็นไหมพี่เอ๋พี่เอ๋เห็นไหมคะดีเนาะนอกจากอาหารอร่อยแล้วอะน้องคนเสิร์ฟยังแบบอร่อย
아, 끓은 건가 보네. 그 보니까 제주공항에서 속초까지가 한
ฝากแล้วชวนกลับมาด้วยได้เลย
칠십 킬로미터 정도 되더구만.
นะคะเดี๋ยวจะชวนเขากลับมาด้วยนะคะ
예? 그 중문단지
สวัสดีค่ะอาเดือน
약 키로수가. 예?
อ่ะอย่างนี้นะคะใครที่ยังไม่จองโปรแกรม
그죠? 칠삼공이요? 한, 아니, 돌아와야지.
เห็นไหมโต๊ะข้างๆ
찻길, 찻길.
คนเสิร์ฟก็ตามอายุของคนข้างๆนะคะตามอายุของลูกค้าที่นั่งของเราเนี่ยไม่ได้เราต้องคนเสิร์ฟก็ต้องเออตามวัยของเรา
어차피 다 갈라, 갈라 먹어요.
ฝั่งนู้นคนเสิร์ฟก็ต้องตามวัยของฝั่งนู้นโปรแกรมนี้นะคะชื่อโปรแกรมปูซานโพฮัง สี่ วัน สอง คืนเริ่มออกเดินทางตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคมเป็นต้นไปแล้วก็มีเดินทางทุกวันด้วยเห็นไหมของเราเนี่ยขอบคุณค่ะ
밥이요?
ซามิดา
가스, 가스 있어요. 아니, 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 제가 할게요.
น่ารักจังเลย
가스가 없어요.
แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นโปรแกรมนี้ก็เป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะหารออกมาแล้วเหลือเริ่มต้นคนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วใครจองตอนนี้นะคะส่วนลด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดไปเลยต่อคนนะต่อคนแปลว่าเหลือเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองก็ทุกอยากให้ทุกท่านได้ลองเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะคะว่าทำไมจะต้องรีบจองให้ลองเข้าไปจองตั๋วปูซานดูลองไปหาตั๋วปูซานดูค่ะนี่ปทูบินมาเมื่อคืนนี้นะคะถ้าจองแบบ
해야 아, 몇 번 해야 되네. 이게 넣는 거 아니에요, 그죠?
เสียตังค์นะถ้าจองแบบเสียตังค์ก็คือไปแล้วกลับนะ สองหมื่น กว่าบาท
뭐, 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 뭐 차례?
ไปกลับนะสองหมื่น
네?
กว่าบาทค่ะขาเดียวพรุ่งนี้มีคนอยากจะไปไทยกับเราด้วย
뭘.
one way เท่าไหร่นะ ticket ปูซาน Bangkok one way โอชิมาเนาะ
오십만 원.
ห้าแสนวอนหมื่นห้า
그래서 제주도는 그 뭐냐
ขาเดียวนะ
렌트비가 비싸가지고
ตั๋วปูซานปูซาน Bangkok อ่ะ
렌트비가
삼 일에 십만 원, 아니, 십만 원이라니까요?
คือแพงมาก เราอยากให้ลองเข้าไปดูตั๋วปูซานดูแล้วจะรู้ว่ามันแพงมากค่ะ
삼 일에?
저기 목포에서 십만 원.
มากับทัวร์คุ้มที่สุดแล้วงั้นรีบ จอง
아니, 삼 일에 십만
편도야, 편도. 웨이.
one way ด้วยใช่
원이라니까요?
어.
ปะเออ
그 드셨어요, 다음 주.
เพราะฉะนั้นรีบจองเลยแล้วก็ส่วนลด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
네?
บาทนี้นะคะ
또 났다.
ก็ใครที่ได้ส่วนลดไปเล่นกิจกรรมกิจกรรมอะไร
가격이 팔만 원이야.
ส่วนลดนี้
아니,
ให้ใช้ได้ถึงแค่
바가지 싫어서 제주도 안 간대요.
그래 서
ถึงแค่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบไหมหรือสิ้นเดือน
십오만 원씩 하던 게
นะคะให้ตัดสินใจได้แค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น
삼만 원으로 떨어진 거예요.
그냥
ส่วนลด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้หมดอายุได้แค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดใครตัดสินใจช้าก็คือที่หมดเพราะว่าเดี๋ยววันที่แปดวันที่เก้าก็คือเต็มแล้ว
아니 완전 뭐 엄 청 비싼 거.
นะคะแปดกับเก้าก็คือเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นรีบ
그럼 갈만 하겠네.
왜?
จับจองกันเลยนะจ๊ะจะบอก
제주 갈만 하 겠네.
슈, 슈퍼 호텔 팔만 원 하루.
ให้
오,
사장님.
เอาไลน์พี่เขาด้วยนะ
네?
โอ้ยพี่เอแรงอ่ะ
싸죠? 선샤인 호텔, 그 영 국 호텔인데, 거기가 어디, 그쪽 외국계 회 사 야.
พี่เอ ไม่ได้เลย
근데
พี่ฟาลีมาด้วยอีกคนขอ contact ให้พี่เอด้วยจ้ะนะคะ
팔 만 원이야 하루에.
ได้ได้เดี๋ยวจะขอ contact น้องนะคะเขาไปฝากนะจ๊ะ
조식은 안 주더 라고, 근데 거기 그 호 텔은.
아니 조식주면 조금 올라가죠.
ในโปรแกรมมีโรงแรมฮอตเกนามูไหมคะ
이만 원 이상 올라가죠.
조식이 만 오천 원 이더라고.
อ่ามีค่ะ ก็คือคุณพัฒ
근데 그 런 사람
พะ คุณปนัดดา
이건
อ่าร้านค้าที่เหมือนที่เจจูก็จะมาอยู่ที่ปูซานทั้งหมดค่ะเพราะฉะนั้นน้ำมันสนฮอตเกนามู
아, 그래 저렴하게 갈 수 있네, 그 러면.
놀러 가긴 아니고 정 제
ชุดเครื่องนอนเซซ่า เซซ่าโตวัจิ
다음 주.
ก็จะมีอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะ
아니 그 신문에 났더 라고 싸 다 고.
ช็อกโกแลตที่เป็นขึ้นชื่อของเจจูก็จะเอามาขายให้เพราะว่า
그게 그래서 렌트카 가
พฤษภาคมเราจะไม่มีเจจูละ
그래서
เจจูเราจะจบแค่
제가 빌린 게
เมษายนนะคะ บินลงปูซานใช่ค่ะพี่พี่หมิวบินตรงลงปูซานเลยไม่ได้เข้าเจจูนะ
렌트 카 렌트 카에다 자 회사가 빌 리 카라고 있어요. 빌리 카 거기서 빌렸거든 요.
ก็ใช้เที่ยวบินเจ็ดซี
근데 렌트 비 가
สองสองห้าสองเครื่องออกตีหนึ่ง
십만 원 이고 보험료 가 삼만 원이더라고 요.
เครื่องออกตีหนึ่ง เมื่อเช้าปทุมมาถึงตอนแปดโมงเช้าเวลาที่นี่
네? 아까 뭐지? 그 다 넣으면
แล้วก็ผ่านตมคิวโค้ดอะไรรับกระโปรงกระเป๋าแปดโมงครึ่งคือเสร็จเลย
삼 일 동안 삼만 원. 네,십만 원.
เพราะสนามบินเล็ก สนามบินไม่ใหญ่แปดโมงครึ่งคือรับกระเป๋าจบออกมาข้างนอกแล้วอะนะคะ
싼 거지. 네, 엄청 싼 거죠.
มีเวลงเวลาอะไรต่างๆนานาถือว่า
전에 그
เวลาดี
네 명이 서 가족이
บินเร็ว สี่ชั่วโมงครึ่งมาถึงอะ
캐러 반에 사니 까
ชอบมากเลยอะ
일 박에 십만 원 냈거든요.
ดูโปรแกรมได้ที่ไหนครับเข้าไป
네 명 이 사도.
자 는데?
ได้ที่ inbox เลยนะคะ
그 육십사만 원 했어요.
ทักเข้าไปที่ inbox หาแอดมินเลย
어,
บอกว่าขอ
백화점을 가지고.
싸네, 싸 네.
โปรแกรม ปูซาน สี่วัน สอง คืน
응.
นะ ชื่อโปรแกรมเต็มๆคือปูซานโพฮัง
좀 같은데?
สี่ วันสองคืน
음, 조금만, 조금 드시다 보면
หรือจะเรียกว่าปูซาน สี่ วัน สอง คืนก็ได้ค่ะนะคะ สี่ วัน สอง คืนเนี่ย ปูซานนะจะเป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับ ที่พัก สอง คืน ที่พักเนี่ยจะเป็นพักที่ย่านชายหาดแฮอุนแด เดี๋ยวตอนเย็นมาทูไปรีวิวโรงแรมที่พักให้ดูนะคะ แล้วก็โปรแกรมท่องเที่ยวเนี่ยวันแรกลงจากเครื่องปุ๊บ เราจะพามาที่โพฮัง
아,
มาถึงโพฮังพาทานข้าวกลางวันก่อน แล้วก็ให้ท่านได้ไปเที่ยวนะคะ จุดถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Hometown ชาชาชา
아유, 맛있 네.
แล้วก็หลังจากนั้นมีไปชายหาดวอลโพ มีคลินิกคุณหมอยุน แล้วก็จุดเช็คอิน Space Walk ไอ้ที่เป็นบันไดวนๆนะ อยากไปมากปะทูยังไม่เคยไปนะ หลังจากนั้นเข้าปูซานใช่ไหมคะ พาเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมย่านปูซาน แล้วก็พาเดินชายหาดแฮอุนแด แล้วปล่อยอิสระ free time เลย ทุกคนโปรแกรมเนี้ยปะทูบอกเลยว่าชอบ ชื่นชอบแน่ๆนะคะ มันหมดยุคที่เราจะต้องตามกันตลอดเวลา เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ที่พักอย่างรวดเร็ว ให้ทุกท่านได้มีเวลาช่วงเย็นแบบอิสระ ใครอยากจะเดินเล่น เดินช้อปปิ้ง hang out
อืม
โรงแรมเราอยู่ย่านชายหาดฮงแดที่เดินออกมาปุ๊บ food street เดินออกมาปุ๊บชายหาดนะคะ ให้ได้มีกิจกรรมได้อย่างเต็มที่เนาะวันถัดมาก็พาเที่ยว วันพรุ่งนี้เที่ยวที่ไหนบ้างก็รอติดตามค่ะ หรือเข้าไปดูโปรแกรมก่อนก็ได้ เดี๋ยวปะทูจะพาไลฟ์แบบตามโปรแกรมของเราเลยให้ดูว่าเที่ยวแบบไหนนะคะ น่าเที่ยวยังไงนะ ตามมาได้ตามมาได้ ถ้าจองทัวร์อยากนั่งแถวหน้าสุดสามารถจ่ายเพิ่มได้ค่ะ ธนาดาได้ได้ แต่ว่าอาจจะต้องแบบแจ้งล่วงหน้าอย่างเมื่อคืนเนี่ยปะทูบินมา คือจองตั๋วเมื่อวานแล้วก็บินเมื่อวาน <laughs> จองตั๋วเมื่อวานแล้วก็บินเมื่อวานเลยนะคะ ก็แถวหน้าสุดอะคนซื้อเร็วมาก คือคนเกาหลีอะซื้อที่ข้างหน้าสุดค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบเออแจ้งล่วงหน้าสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถซื้อที่ข้างหน้าได้ แต่คือไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์อะไม่มีแน่นอน ซื้อหน้าเคาน์เตอร์อะไม่มีแน่นอนนะคะ หนูเริ่มเก็บตังค์แล้วค่ะ จัดไปค่ะ ขอให้เก็บตังค์ได้ไวๆนะคะ หรือไม่ก็ขอให้โชคดีงวดนี้ งวดกลางเดือนนี้ขอให้โชคดีเลยนะ น้องอารยาจัดไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธนเดช พี่ธนเดชจองหรือยัง จองแล้วใช่ไหม อายุสิบแปดไปด้วยกับทัวร์ได้ไหมครับ ไม่มีเพื่อน ไปมาคนเดียวไม่แนะนำนะคะ ยิ่งวัยประมาณนี้ด้วยมีเพื่อนมาจะดีกว่า ปูซานสวยจริงค่ะ คาเฟ่น่ารักนี่ เดี๋ยวเห็นคาเฟ่คุณหมอยุนแล้วจะชอบ วันนี้พาไปนะคะ พี่ธนพรจัดไปค่ะนะคะ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมได้ส่วนลด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะ จะมีโพสต์กิจกรรมเอาไว้อยู่ที่แจกส่วนลด อิสระโซพักบริเวณไหน ที่โซพักโรงแรมย่าน ติดกับซิตี้ฮอลล์ชื่อโรงแรมนิวโซค่ะ หนูมีรีวิวเอาไว้หน้าเพจพี่ธนเดชไปดูได้นะ โรงแรมนิวโซกับนิวคุกเจเขาจะอยู่ติดกันเลยนะ ด้านหลังโรงแรมคือซิตี้ฮอลล์ซิตี้ฮอลล์ไอที่แบบเป็นเหมือนสนามหลวงอะ่ะ แล้วก็เดินไปเมียงดงได้นะคะ ตรงข้ามเป็นพระราชวังฮอกซูกุงนะ ด้านหน้าโรงแรมมีสถานีรถไฟนะคะ ไปเดินทางสะดวกมากค่ะ เดินทางสะดวกมาก แถวหน้าสุดจองให้พี่แล้วใช่ไหมพี่เอ๋พี่เอ๋ย้ำไปที่ไอ้เจ้าส้มอีกทีหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวลืม เจจูมีอีกทีเมื่อไหร่เจจูน่าจะรอซีซั่นหน้าค่ะ เมษาแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเริ่มทำอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อไหร่นะ มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะพี่อำนาจ ตอนนี้โปรหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ให้ส่วนลดอีกคนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ จองโซจ่ายเงินแล้ว รอใบเสร็จรับเงินได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวตามใบเสร็จรับเงินให้นะพี่ธนเดชนะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้านะ จัดไปค่ะนะคะ ได้ไปแน่นอนพี่ธนเดช หนูจำได้ พี่ธนเดชอะจองแล้ว จอง จองในไลฟ์ไหม หรือว่า หรือว่าจองในบูธ พูดมากนะกินก่อนหนึ่งคำ เนี่ย มันจนเย็นแล้วเนี่ย
안 들어줘도 돼.
อืม อืม ถ้าเย็นแล้วหมูยังนุ่มอยู่เลยทุกคน เย็นแล้วหมูยังนุ่มอยู่เลย
아니, 옆에 앉아가 지고 뭐 좀 잘 챙겨드리고 그럴 건데
นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็กินข้าวหมดไปสองถ้วยแล้ว
안 줘도 된다 그러면
อันนี้เพิ่งกินไปสองคำ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ได้เห็นบรรยากาศของจริงว่าเป็นยังไง มา เดี๋ยวจะทานให้ดูอีกหนึ่งคำสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวจะรีบทาน แล้วก็ไปไลฟ์นะคะ ข้างนอกให้ดู ในไลฟ์ครับ สองที่กับคุณภรรยา จัดไป อุ๊ย พี่ธันเดชไปแบบโรแมนติกเลยนะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ซากุระบานอะ รับรอง โรแมนติกปุดๆเลยแหละ เตรียมเสื้อผ้าแบบจัดเต็มนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งคำนะคะ สาธิตให้ดูวิธีการรับประทาน เอาหมูมาใส่ แล้วหมูเนี่ยน้ำซอสเขาแบบคลุกคลิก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 มากเลยนะคะ กิมจิ อื้อหือ ดูกิมสีกิมจิเขาสิ สุดยอดจัดจ้านมากนะคะ แฮม นี่มีแฮมด้วย มีถั่วงอกหัวโตด้วย ถั่วงอก ใครชอบอะไรเยอะๆก็ใส่เยอะๆ มีแตงกวาด้วย นี่ค่ะ นะคะ เอาประมาณนี้นะคะ พอกรุบกริบไม่งั้นมันจะเข้าปากไม่ได้ มันจะเข้าปากไม่ได้นะคะ จะกินโชว์อีกหนึ่งคำ แล้วก็นะคะ จะรีบทานเพื่อไปไลฟ์ด้านนอกให้ท่านดูนะคะ อืม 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 ดีมาก
아니, 생각보다 밥 냄새가 안 먹어.
อื ม แล้วเขาเติมไม่อั้นนะ จะบอกให้ คือกินไม่อิ่มเขาเติมให้อ่ะ ร้านเนี้ย ดีมากอ่ะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้แปดองศา ตอนนี้ปะทูอยู่ที่เมืองโพฮังค่ะ ปะทูมารีวิวโปรแกรมปูซานโพฮัง สี่วันสองคืนนะคะ นะ ย้อนกลับไปดูไลฟ์ ปะทูไลฟ์ไปแล้ว ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่สาม นะ ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่สามนะคะ มาถึงปุ๊บ พาทานข้าวก่อนเลย
따라갑시다.
밥 어떤 한 적도 없고.
<laughs> ต้องนั่งพื้นใช่
예.
นั่งพื้นโอเคเลยอ่ะ
거기 약간 부실하대 소문 나가지고.
อ่ะ
예.
ให้ดูเมนูนี้
장 저 부실하면 잔소리 좀 해주세요.
นะคะ คนฝั่งตรงข้ามได้กินไปครึ่งหม้อแล้วมาทูเพิ่งกินไปสองคำนะคะ
네.
ได้กินไปครึ่งหม้อแล้วจ้ะ นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าว ขอตัวไปทานข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยว ติดตามไลฟ์ต่อไปนะจ๊ะ